นี่คือเหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรเอียง พระเศียรขวาง พระเศียรเกือบตรง ที่ป.ปลาจะมา แบ่งปันในคลิปนี้ฮะ 11 กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 39 สวัสดี FC ผู้ติดตามหรือว่าแฟนๆรายการช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปนี้ เป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญตรงกับวันที่ 11 เดือน กรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 เดี๋ยวเรามาทักทายแล้วก็มาดูรายการเหรียญกันนิดนึงฮะว่าป.ปลานั้นมีเหรียญอะไร มาจำหน่ายขายแบ่งปันกันบ้างฮะทักทายกันไปนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ดูเหรียญไปพลางๆนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับใครหลายๆคนฮะที่ติดตามช่องของป.ปลาแล้วก็ให้ความกรุณาส่งเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อมาขายมากไปกว่านั้นก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาขอแบ่งปันเหรียญกับช่องของป.ปลาฮะก็ขอบคุณ ทุกคนทุกท่านโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับ ผู้ที่คอยดูอยู่ว่าป.ปลานั้นขายเหรียญอะไรกันบ้างเนาะ เพราะหลายคนต้องไปทำงานทำการกันอีกมีงานประจำทำกันอยู่แล้วเนาะก็เรามาเริ่มกันก่อนเลยฮะก็คือมีเหรียญเดิมๆ เพราะว่าป.ปลาก็ยังขายเหรียญแบ่งปันเหรียญในรูปแบบนี้อยู่เนาะก็มาเรามาดูกันฮะ ท่านผู้ชมฮะเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนเนาะสำหรับใครที่อาจจะยังคงอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวป.ปลาใช้มือเดียวจับแล้วก็ดูกันคร่าวๆไปเลยเนาะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญรูปแบบพระเศียรเอียงนะฮะเอียงเกือบขวางนะฮะเหรียญนี้ป.ปลาขาย อ่ะใครอยากได้ฮะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเนาะเป็นรูปแบบพระเศียรเอียงนะฮะป.ปลาจับมือเดียวเพราะป.ปลาขออนุญาตจับกล้องด้วยนะฮะอ่ะป.ปลาหมุนปึ๊บ ท่านผู้ชมฮะเกือบขวางนะฮะเอาง่ายว่าเกือบขวางที่อยู่ในรูปแบบนี้นะใครอยากได้ฮะอ่ะป.ปลาขายให้เหรียญละ200 บาท เกือบขวางนะฮะ จบหนึ่งรายการเนาะต่อมาฮะก็เป็นเหรียญ ที่ ผู้ติดตามเจ้าของป.ปลาส่งมาให้ป.ปลาตรวจสอบแล้วนะฮะว่าเป็นรูปแบบของพระเศียรขวางจริงๆ อ่ะ เป็นเหรียญ25 สตางค์ขนาดเล็ก ลองหมุนดูเนาะ เอาง่ายๆว่าเป็นรูปแบบพระเศียรขวางฮะเหรียญนี้ ป.ปลาขายออกในราคาเหรียญละ400ลองดูนะฮะลองดูเนาะอ่ะเหรียญละ400ก็ค่อนข้างจะหายากครับท่านผู้ชมถือว่าหายากอยู่พอสมควรเนาะ ต่อมาฮะท่านผู้ชม เหรียญนี้ก็ ราคาฮะก็คือเหรียญ ง่ายๆว่าเหรียญเกือบตรงฮะเหรียญนี้นะฮะเหรียญเกือบตรง เหรียญเกือบตรงฮะเหรียญนี้ ราคาก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ500 บาทนะฮะยังไงก็ ติดต่อเข้ามานะฮะ เรามีกันอยู่3เหรียญนะฮะมีอยู่3เหรียญอ่ะเดี๋ยวดูรูปแบบก่อนเนาะท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญแรกก็คือเหรียญขวางเกือบขวางนะฮะ ก็แง่ว่าเหรียญเอียงนะฮะตีเป็นเหรียญเอียงเนาะแต่เอียงเยอะหน่อยไงท่านผู้ชมอ่ะเอียงเกือบขวางเลยปาขายเหรียญละ200แล้วต่อมาก็เป็นเหรียญขวางฮะเหรียญขวางเป๊ะเลยอ่ะ เหรียญนี้ก็400แล้วก็เหรียญเกือบตรงฮะ <coughs> โทษทีท่านผู้ชมฝนตกบ่อยปาเป็นหวัดเนาะตากฝนประจำเลย ระยะนี้ฝนเยอะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญเกือบตรงฮะปาขายออกเหรียญละ500 บาทฮะ ก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับความหายากครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่มีเหรียญเอียงสภาพขนาดนี้ก็ ยังไม่มีราคานะท่านผู้ชมฮะต่อไปใครที่ดูคลิปอยู่เนาะก็ขอให้เป็นสักขนาดนี้ โอเคนะฮะโอเคนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะถ้าเป็นไปได้เนาะก็เอียงระดับนี้ค่อยส่งมาตรวจสอบนะฮะ ถ้าเอียงเล็กน้อยเนี่ยที่ผ่านมาหลายเจ้าจะส่งมาก็ปอปาก็ส่งรู้สึกว่าเกรงใจแล้ว เป็นเหรียญที่เอียงน้อยมากท่านผู้ชมก็ดูคลิปนี้แล้วก็ไปเป็นตัวอย่างลองสังเกตดูเนาะแต่ถ้าขวางอย่างนี้เกือบตรงอย่างนี้ก็ชัดเจนนะหรือว่าตรงไปเลยโอเคนะชัดเจนแต่ทุกเหรียญจะต้องผ่านการตรวจสอบที่ช่องปอปานะฮะถึงแม้ว่าจะดูทางคลิปวิดีโอแล้วถ้าคุณมั่นใจว่ากล้าให้ตรวจสอบถ้าไม่ใช่ก็ยินดีส่งคืนอะไรประมาณนั้นก็โอเคเนาะดูคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดเนาะ โอเคฮะ มาดูรายการเหรียญต่อไปที่ปาปานำมาแบ่งปันฮะท่านผู้ชมก็เป็นเหรียญ ที่ยังได้รับความนิยมกันอยู่เป็นเหรียญ2 บาทสีเงินฮะ ปีพ.ศ. 2550นะฮะปีพ.ศ. 2550เราก็ยังคง จำหน่ายกันในราคาเดิมเนาะเหรียญละ10 บาทนะฮะเหรียญละ10 บาท ใครที่มีก็ สามารถติดต่อส่งขายช่องปอปาได้นะฮะแต่ปอปาก็มาประกาศจำหน่ายกันก่อน เหรียญละ6 บาทฮะแล้วก็มีปีพ.ศ. 2551 อีกเล็กน้อยอ่ะ เหรียญนี้ก็ราคา6 บาท ปีพ.ศ. 2551 ราคา6 บาทปีพ.ศ. 2550 ราคา10 บาทฮะ แล้วก็เป็นเหรียญที่พบเจอกันได้ง่ายนะฮะเป็น1 บาทอ่ะอันนี้ปะปนมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นเหรียญ1 บาทเรือหงส์เรียกกันสั้นๆเนาะเหรียญ1 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520 ฮะ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะฮะ สภาพสวยอยู่อ่ะปอปาขายออกในราคาเหรียญละ6 บาท เหรียญละ6 บาท แล้วก็ราคา6 บาทเช่นเดียวกันฮะก็เป็น เหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525 ฮะสภาพยังสวยนะท่านผู้ชมสภาพยังสวยนะฮะเหรียญนี้ก็6 บาทเช่นเดียวกันเนาะ ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาฮะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเก็บสะสมณบัดนี้นะฮะเพราะยังพบเจอกันได้ง่ายอะไรที่มีราคาซื้อขายแล้วเนี่ยเดี๋ยวอนาคตก็คงจะมี ราคาที่สูงขึ้นไม่ได้ท่านผู้ชมแต่จะเริ่มหายากนะฮะประมาณนั้นนะฮะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ1บาทฮะเหรียญ1บาทขนาดใหญ่อ่ะปีพ.ศ. 2505 หลังตราแผ่นดินด้านหน้าก็เป็นรูปพ่อหลวงร.9ของเราประมาณนั้นนะฮะก็ ปัจจุบันวันนี้ก็ยังหาพบเจอกันได้ง่ายฮะจำนวนการผลิตไม่ชัดเจนแต่คาดคะเนว่าน่าจะอยู่ที่700 600 700เหรียญ 600 700 ล้านเหรียญท่านผู้ชม ประมาณนี้นะฮะ ก็ต่อไปเดี๋ยวสภาพที่สวยก็จะหาพบเจอได้ยากแต่ใครที่เก็บสภาพไม่ผ่านการใช้เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีราคาสูงกว่านี้เนาะฉะนั้นใครที่ ยังอยากจะได้ไปเก็บสะสมก็สามารถสั่งจองได้นะฮะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะ มีไม่มากสำหรับเหรียญ1บาทครุฑปีพ.ศ. 2517ฮะเป็นสภาพคละ ผ่านการใช้งานแล้วเนาะสังเกตดูช่องประปานั้นก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ก็เป็นเหรียญ1บาทครุฑปีพ.ศ. 2517 ราคาเหรียญละ30บาทนะฮะ สภาพผ่านการใช้ธรรมดาราคาก็30บาทถ้าสภาพสวยมีก็อีกราคาหนึ่งเนาะแฟนของปาปาไลน์มาจองกันเยอะนะฮะแต่ว่าปาปาก็ไม่มีเหรียญสวยๆให้ ก็ต้องรอจังหวะกันไปเนาะ อ่ะโอเคฮะก็มีเหรียญ5บาทเรือสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 อยู่เพียงไม่กี่เหรียญฮะในคลิปนี้ ก็อ่ะเหรียญละ30บาทประมาณเหรียญละ15บาทท่านผู้ชมเหรียญละ15บาทปาปาทำรายการหลายหลายราคาเนี่ยยอมรับว่างงเหมือนกันฮะถ้าปาปาพูดผิดไปก็อย่าเพิ่งท้วงติงฮะก็ตัดสินใจไลน์เข้าไปคุยกับน้องอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าเกิดต้องการเหรียญเนาะโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญที่ มียอดจำนวนการผลิตเยอะพอสมควรฮะ แรกๆเลยนะปาปาประกาศรับซื้อไปถึงเหรียญละ20บาท15บาท แล้วก็ลงมาถึง10บาทท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้พบเจอกันได้ง่ายมากฮะต่อไปเนี่ย สำหรับช่องปอปาก็ น่าจะลดราคาการซื้อเข้าลงแน่นอน ท่านผู้ชมฮะนะน่าจะจบจาก EP นี้ราคาน่าจะลงกันอย่างแน่นอนฮะน่าจะเหรียญหนึ่งนี้น่าจะอยู่ที่ราคา 7-8 บาทเท่านั้นเอง อันนี้ปอปาส่งข่าวแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกก็ตาม นี่แหละท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่บางชนิดราคาไม่ได้รับความนิยมนะฮะฉะนั้นก็ติดตามศึกษาและติดตามนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะก็มีอยู่ราวๆสัก1 2 3 4 5ประมาณ 6-7 วาระไม่ซ้ำฮะเหลือกันแค่นี้เองนะฮะ เหลือกันแค่นี้เองเนาะก็เหรียญละ16บาทเหรียญละ16บาทประมาณ 6-7 วาระ <coughs> ไม่ซ้ำท่านผู้ชมนะ เหรียญละ16 บาทฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหรียญวาระซ้ำๆเนาะเหรียญวาระซ้ำๆก็เหรียญละ16 บาทเช่นเดียวกันนั่นแหละท่านผู้ชมนะ เป็นสภาพที่ผ่านใช้แล้วก็คละนะฮะสภาพอาจจะ ผิวพรรณเนี่ยไม่เท่าเทียมกันฮะบางเหรียญก็อาจจะดูโทรมๆกว่านิดนึงบางเหรียญก็อาจจะดูสดใสกว่าอ่ะประมาณนี้นะฮะก็ใครรับสภาพคละได้ก็ลองดูนะฮะลองดูเนาะ นะสภาพนี้นะท่านผู้ชมฮะสภาพนี้นะฮะเดี๋ยวปอปาจะยิงภาพให้ดูเนาะประมาณนี้นะฮะเหรียญละ16 บาท โอเคนะฮะ ใครรับสภาพได้ก็ลองดูเนาะต่อมาฮะท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเหรียญ10 บาทหายาก ติดอันดับฮะ ก็มีกันตั้งแต่อันดับที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8แล้วก็ที่9ฮะที่ปอปานำมาเสนอขายแบ่งปันในคลิปนี้เนาะส่วนอันดับที่1ก็เป็นปีพ.ศ. 2531ปอปาไม่มีตัวอย่างฮะปอปาขายฮะมีแล้วปอปาก็แบ่งปันให้กับแฟนรายการไปหมด ฉะนั้นใครมีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 หายากติดอันดับที่1ราคาก็ตามสภาพฮะน่าจะเริ่มกันที่ หลักๆเลยก็800จนไปถึง1,000 กว่าบาทแต่ถ้าสภาพมีรอยบิ่นรอยโดนฟันมาหรือว่ามีขนแมวเยอะๆราคาตกจาก800อย่างแน่นอนนะฮะ โอเคเนาะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 เหรียญนี้ก็ราวๆเหรียญละ140 บาทประมาณนั้นนะฮะเพราะปัจจุบันก็เริ่มหายากแล้วโดนเก็บกันหมด ถูกเก็บกันหมด <laughs> โอเคนะเหรียญละ140 บาท แล้วปีพ.ศ. 2542 ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆปอปาไม่มั่นใจว่า5หรือ60 บาท ก็ทางนั้นทางนี้ไลน์คุยกับน้องแอดมินถามแอดมินดูนะฮะ ต่อมาก็เป็นปีพ.ศ. 2534 ฮะ เหรียญนี้ก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ50 บาทฮะประมาณนั้นนะฮะ50 บาทวันนี้ปอปานำมาอย่างละ2เหรียญเท่านั้นเองนะฮะแบ่งปันได้อย่างละ2เหรียญเนาะก็ต่อมาก็เป็นปีพ.ศ. 2553 เหรียญนั้นก็อยู่ที่ประมาณท่านผู้ชมฮะรับเข้าก็20บางทีสวยๆก็น้องเขาก็เคลียร์มากกว่านั้นฉะนั้นก็ เหรียญนี้เหรียญละ30 บาท ต่อมาก็เป็นเหรียญตระกูล20 บาทฮะปีพ.ศ. 2543 44 40 เหรียญละประมาณ20 บาทนะฮะแล้วใครฮะที่อยากได้ปีพ.ศ. 2554อ่ะเหรียญนี้ก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ18 บาทเท่านั้นเองนะฮะตัวนี้ยังไม่ทันเพื่อนนะฮะยังต่ำกว่าใครเพื่อนในราคานะเพราะว่ายังไม่มีนักสะสมนิยมเล่นหาเปลี่ยนมือกันสักเท่าไหร่ ท่านผู้ชมฮะการเปลี่ยนมือเหรียญเนี่ยจะทำให้มีราคาแต่บังเอิญเหรียญไหนไม่มีการเปลี่ยนมือบ่อยราคาก็จะไม่สูงฉะนั้นก็ติดตามนะฮะ ติดตามทั้งช่องของปอปาแล้วก็ช่องอื่นๆทั่วไปเนาะโอเคนะฮะเพราะว่าปอปาจะพยายามนำข้อมูลว่าเหรียญไหนที่ได้รับความนิยมไม่ได้รับความนิยมนี่คือรายการเหรียญฮะสำหรับใครที่อยากได้เหรียญปี เหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2540 เนี่ย เรามีนะ ถุงนี้ก็ราวๆอยู่ที่ประมาณ50เหรียญแล้วก็ถุงนี้อีกประมาณ50เหรียญยังมีอยู่นะฮะเรายังพอมีแบ่งปันกันอยู่ แล้วก็ปีพ.ศ. 2554 ฮะเหรียญนี้ก็ราคาต่ำกว่าเพื่อนเลยนะฮะเหรียญละ18 บาทเท่านั้นเองเหมาะสำหรับใครที่อยากเก็บไปสะสมนะฮะ นานไปเนี่ยเดี๋ยวราคาจะสูงกว่านี้สภาพเหรียญก็จะถูกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ในระบบแล้วขอบก็จะบิน แล้วก็รูปลักษณ์ก็จะลบเลือนไปเรื่อยฉะนั้นก็ต่อไปจะหาสภาพผิวดีๆก็ค่อนข้างจะยากฉะนั้นใครฮะที่รู้ทันก็สามารถ แบ่งปันไปเก็บจับไปสะสมได้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ ก็จบแล้วนะสำหรับป.ปลามาขายเหรียญก็พอจะ ได้รับรายละเอียดจากช่องของป.ปลาไปแล้วเนาะว่าป.ปลาขายเหรียญอะไรกันบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้าง หลายคนบอกว่าป.ปลาทำไมไม่จัด EP ลดราคาสักทีท่านผู้ชมฮะ ช่วงนี้สั่งของมาแล้วก็ สามารถที่ <laughs> จะปล่อยจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงฉะนั้นป.ปลาก็เลยไม่ได้มาจัด EP ลดราคาก็ให้ป.ปลาได้ค่าน้ำค่าไฟบ้างเนาะหยอกเล่นฮะโอเคท่านผู้ชมอ่ะพระเศียรเอียงพระเศียรขวาง พระเศียรเกือบตรงก็รู้ราคากันแล้วเนาะยังไงก็ไลน์มาคุยกับน้องแอดมินนะฮะคลิปนี้ป.ปลารบกวนเวลาแฟนๆรายการค่อนข้างหลายนาทีแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบ เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝาใหม่เรากลับมาพบมาเจอมาพูดมาคุยมาแบ่งปันเหรียญกัน โอเคนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณและน้องๆทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ